ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ระหว่างแบบ 1 รหัสกับ 4 ธุรกิจแตกต่างกันอย่างไรค่ะ แบบ 1 รหัส ลงทุน 2,950 บาท สร้างรายได้วันละ 6,000 บาท <coughs> เท่ากับ 180,000 บาทต่อเดือน แบบ VIP 4 ธุรกิจ ลงทุน 19,600 บาท สามารถสร้างรายได้วันละ 24,000 บาทต่อวัน เท่ากับ 720,000 บาทต่อเดือนค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่ที่ท่านจะเลือกเอาแบบไหน คิดเล็กได้เล็ก คิดใหญ่ได้ใหญ่ค่ะทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ไม่ตัดสินใจจะเสียอะไร วันนี้เรามานั่งฟังทั้งวันแล้ว ถ้าเราไม่ตัดสินใจเราจะเสียอะไรแน่นอนค่ะ เรามีญาติ เรามีเพื่อน เรามีคนรู้จัก ถ้าวันนี้เราไม่สมัครหรือเปิดโอกาสให้ตัวเอง คนอื่นที่เขาเข้ามาฟัง เขาสมัคร ญาติเพื่อนคนรู้จัก เขาก็จะมาแนะนำแล้วสร้างรายได้ให้มาวันละ 6,000 บาท 30 วัน เท่ากับ 180,000 บาทต่อเดือน เราก็จะไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของคนอื่นไปเลย แต่ถ้าวันนี้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองแน่นอนค่ะ เราก็ไปแนะนำเพื่อนแนะนำญาติแนะนำคนรู้จัก เรามากัน แนะนำมาช่วยกันสร้างรายได้ให้มาวันละ 6,000 บาท 30 วัน จะมีรายได้ 180,000 บาทต่อเดือนเป็นของเรา ญาติเราเพื่อนเราคนรู้จักเราจะดีกว่าไหมคะ วันนี้เรามีถึง 3 โอกาสให้ท่านเลือกค่ะ สมัคร 1สมัครเพื่อใช้สินค้าในราคาทุน 2 สมัครเพื่อทำอาชีพเสริมนี่ก็ดีมากๆค่ะ ถ้าเรามีอะไรเสริมรายได้เข้ากระเป๋าอีกทางหนึ่งจะดีมากค่ะ และสมัครเพื่อทำเป็นธุรกิจค่ะ อันนี้ยิ่งดีมากๆเลยค่ะ ถ้าสมัครทำเป็นธุรกิจแล้ว ดีมากๆ แต่วันนี้ไม่ว่าท่านจะเลือกโอกาสไหนก็แล้วแต่ ดิฉันก็แสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจพอลีน่าดิฉันก็ขอจบการบรรยาย ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ